ครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคน ต้องมี สักที่สักแห่งที่มาแล้วตื่นเต้นและดีใจสุดๆ นั่นก็คือดอยสุเทพ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่อีกสถานที่หนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลก ว่ากันได้ต้องมาที่นี่ ก่อนอื่น ที่จะขึ้นไปข้างบน ผมก็ได้ ซื้อน้ำ ซื้ออะไรสักอย่าง รองท้องก่อน เพราะว่าบางคนก็ นั่งรถมาก็เหนื่อย เราต้องหาอะไรรองท้องก่อน หรือน้ำสักขวด เพื่อขึ้นไปข้างบน สำหรับใครที่ เคยมาแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ใครที่ไม่เคยมาดูคลิปนี้ ดูบรรยากาศไปพร้อมกัน ข้างหน้านี้ก็คือพ่อค้าแม่ขายนะฮะ กำลัง นำเสนอดอกไม้ธูปเทียนเพื่อขึ้นไปบูชาข้างบน เพราะว่าเราจะได้เวียนเทียนแล้วก็กราบไหว้ สำหรับใครที่ อายุเยอะหรือ รู้สึกว่าร่างกายปวดแข้งปวดขา ก็มีทางเลือก ที่ไม่ต้องเดินขึ้น ฝั่งขวาก็จะมีเป็นอาคารตึก สามารถ นั่งลิฟต์ขึ้นได้ เพื่อความสบาย แต่ว่าใครที่ คิดว่าร่างกายแข็งแรง สามารถ เดินขึ้นได้แบบสบาย เหมือนพ่อหนุ่ม คนนี้
น้ำไหมคะน้ำดื่มเย็นๆเลยครับโค้กใส่แก้ว น้ำส้มเอาอะไรดีครับ ใส่แก้ว
ในขณะที่ เราเดินขึ้นก็จะมีร้านต่างๆ ขายของที่ระลึก
เอ้าคิดได้คิดได้แล้ว
เพื่อเอาไปฝาก หรือซื้อไว้เก็บเองก็ได้ นี่ก็คือ ของฝากจากเชียงใหม่ ต่อไปเราก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่า บันไดนี้น่าจะสูงพอสมควร แต่นักท่องเที่ยวไม่หวั่นนะ นักท่องเที่ยวชอบ ชอบออกกำลังกาย นี่คือบรรยากาศ สองข้างทาง สองฝั่งบันไดก็จะมีพญานาคและป่า บรรยากาศเย็นมากช่วงนี้ ไปดูกันเลย บริเวณนี้ก็จะถึง จุดหมายปลายทาง ก็จะมีนักท่องเที่ยว แวะถ่ายรูปเป็นบางครั้งบางคราว นะฮะ นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็น ฝรั่ง ชาวจีน แล้วก็ฝั่ง ขวามือก็จะมีร้านค้าร้านขาย สำหรับใครที่หิวน้ำ หิวขนม เหนื่อยจากการเดินขึ้นมา สามารถไปซื้อก่อนได้ นี่ก็คือร้านขาย แต่ผมก็หลง หลงกล คิดว่าต้องซื้อ ซื้อบัตรเพื่อขึ้นไปชม ที่จริงแล้วบัตรนี้มันไม่ มันไม่ใช่ มันเป็นตั๋วสำหรับแผนที่ ว่าเราต้องไปตรงไหน และมันมีจุดบอกว่า เลขหนึ่งเลขสองมันคืออะไร ข้อมูลนั่นแหละ นี่เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ข้างบนนักท่องเที่ยวเยอะมาก โอ้โห นักท่องเที่ยวที่กำลังลงมา จากข้างในก็จะ ยืนรอเพื่อนตรงนี้ หรือ ยืนรอถ่ายรูปร่วมกัน สนทนา นี่คือ บรรยากาศ ถือว่า สวยงามมากๆ ที่เดินที่วางรองเท้าสะอาด มีเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด ต่อไปเราก็จะขึ้นไปข้างใน ข้างบนนะฮะ ข้างบนนี่ ถือว่าอัศจรรย์มาก เป็นแสงออกมาเลย ว้าว เพราะว่า เจดีย์จะเป็นสีทอง
ได้ลูกชายคนเพิ่มไปคนเรียนมาเชียงใหม่
โอ้ ข้างใน ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควร อากาศประมาณ ห้าโมงเย็นนะ ใกล้จะปิดแล้ว โอ้ นี่คือ เจดีย์ สีทอง อยู่ที่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ โอ้โห สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ ฝรั่งเขาก็ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เขาก็มาดูวัฒนธรรม ประเพณีอันสวยงาม ด้านพุทธศาสนาของเรา ก็จะมีพุทธรูปหลายๆ ปก ที่ให้ นี่ด้านนี้ ก็จะ กว้างหน่อย จะสวย เพราะว่า ใกล้จะ ตะวันใกล้จะตกแล้วนะ หลังจากที่ได้เดินรอบๆแล้วผมก็ มาเข้ามากราบ หลวงพ่ออีกครั้งซึ่งก็จะอยู่ฝั่งตะวันออกนะฮะ ก็จะมีตรงนี้ เข้าไปกราบได้หลวงพ่อท่านก็จะรดน้ำมนต์แล้วก็ผูกแขนหลังจากนั้นผมก็เดินไปต่อนะฮะเดินไปต่ออีกฝั่ง นี้ก็จะมีอีก จะเป็นมุมที่สวยที่สุดจะมี เศวตฉัตรสีทอง ประดับอยู่ตรงนี้แล้วก็โอ้โห มุมนี้ได้สุดถ้า ถ่ายรูปช่วงเช้าเช้า เจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าได้อยู่นะฮะ จะสวยงามมาก ตรงนี้เพราะว่าตะวันมัน จะส่องมาแสงมันได้นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาอีก ฝั่งนี้ก็จะ ด้านซ้ายมือก็จะมีหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจเราก็สามารถเข้าไปกราบได้ขอพรแล้วก็เสี่ยงซีถือว่าเป็น เสี่ยงดูว่าเราจะได้เลขอะไรแล้วก็อ่านดูนะฮะมันเป็น วัฒนธรรม เก่าแก่ที่เราเคยทำกันมาเคยเห็นกันมาหลังจากนั้นผมก็เดิน ไปต่อนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตะวันตก ฝั่งตะวันตกจะมีโบสถ์หลวงพี่ท่านก็นั่งต้อนรับนักท่องเที่ยว หลายแหล่เนาะ ผูกคอต่อแขนแล้วก็รดน้ำมนต์ให้ เราสามารถเข้าไปกราบพระข้างในได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็เดินลงข้างล่างแล้วก็ ลองมาขึ้นลิฟต์ดู รู้สึกว่าลิฟต์ก็ช้าจริงๆแต่ว่าก็ทันใจนะ สำหรับคนที่ไม่รีบร้อน ปวดแขนปวดขาสามารถขึ้นมานั่งลิฟต์ได้อย่างสบายฝั่งขวาก็จะเป็นประตู ก็ออกไปเลยนะครับนี่มันก็จะทะลุไปข้างบน ครับทะลุไปข้างบนเลย นี่คือบันไดนะครับ ก็แล้วก็ผมจะพาไปดูบรรยากาศ บรรยากาศหนึ่งครับตอนนี้เรากำลังจะลุ้นอยู่ว่า พาไปดูบรรยากาศที่แสน วิเศษมากนะครับนั่นก็คือใน ว่านักท่องเที่ยวก็จะหลงว่าจะไปทางไหนขึ้นทางไหน นี่ตรงนี้นะครับรอดูกัน อ่าโอ้ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับข้างบน นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกัน อย่างใหญ่เลยโอ้
อ๋อครับ ตอนนี้ได้ขึ้นมาเทิง
นี่คือบรรยากาศ อ่า
ชมวิว
แต่ว่ากล้องยังไม่โฟกัสนะครับ
โอ้โฮพ่อแม่พี่น้อง
กล้องไม่โฟกัสมัวอยู่
นี่คือวิวของ
อืม
อ่าเมืองเชียงใหม่
นี่เมืองทั้งเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ว้าโต
เมืองทั้งเมืองเราดูได้ที่นี่เลยไม่ต้องขึ้นเครื่องบิน นี่บรรยากาศโอ้โห
ว้าวตัวสุดยอดเลย
สวยงามมากครับท่านผู้ชม บรรยากาศเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เราดูได้แบบ เรามาช่วงเดือนตุลาพฤศจิกากันยาได้ กันยาตุลาพฤศจิกา มันจะไม่มีหมอก ถ้ามีหมอกมองไม่เห็นเลยนะครับ
ว้าว อันนี้คือคน
จริงอยู่อากาศดีเย็นแต่ว่า
จะมาเบิ่งวิว
เราจะมาสัมผัสดู ทั้งเมืองได้นี่คงยากครับ ช่วงมีหมอก
ว้าว อันนี้สนามบินเนาะ
โอ้โห นักท่องเที่ยว
สนามบิน airport เนาะอันนี้ก็จะเป็นเมือง
เอาขณะนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้
สุดยอดเลย
ถ้าทุกท่านมีอกมีใจกดไลค์กดแชร์
โอ้ สามารถเบิ่งไกลๆได้พี่น้อง
ขอบคุณมากครับ
ว้าวตัว